มากกอกเพื่อมาเก็บของทุกคนนะตั้งแต่ย้ายไปนั้นเอาไปแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะฮะ เอาไปแค่เสื้อผ้าประมาณเจ็ดชุดนะฮะแล้วก็มีกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวนะครับกระติกน้ำร้อนนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นก็ อยู่ยาวมาสองอาทิตย์เนาะนะครับผมนะวันนี้ก็คิดว่า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะช่วงปลายเดือนพอดีนะครับผม อ้าวดำไปไหนมาดำเอ้ย Where you come from น้องดำ อ่ะทุกคนนะฮะสรุปว่าน้องดำไม่ได้ท้องนะครับ ที่มันท้องโตๆนั้นมันอ้วนนะทุกคนนะครับ นะขอโทษน้องดำด้วยนะที่เคยใส่ความนะครับว่าเอ็งไปท้องกับใครมานะครับจริงๆแล้วดำไม่ได้ท้องนะฮะ มันอ้วนแล้วมันก็กินเก่งมากเลยเนาะนะครับมันชอบแย่งเพื่อนๆกินด้วยนะ วันหนึ่งมันกินสี่ห้ารอบนะครับ ให้ใครกินตอนไหนไอ้ดำก็กินด้วยตลอดใครกินข้าวตอนไหนไอ้ดำก็มาหาด้วยตลอดนะครับ สรุปแล้วดำไม่ได้ท้องนะฮะมันอ้วนนะมันหนานะครับพุงมันหนาขึ้น <laughs> คุณจอยคุณเฉลิมสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณฮาติสนะอิบราฮิมนะฮะสวัสดีนะครับผมหญิงเล็กสวัสดีครับขอบคุณครับผม นะขอบคุณคุณบัวผัดนะฮะขอบคุณนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นๆนะครับผมเนาะนะครับผมขอบคุณคุณเกษมสักเรียบร้อยไปวัดกันน้องเสืออ๋อวันนี้วันพระใหญ่โอ้นะอนุโมทนาสาธุด้วยครับนะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะนะครับ ที่จำปาดงก็รู้สึกว่าวันนี้เขาจะงดทำงานนะทุกคนเนาะนะครับ วันพระใหญ่นะครับที่หมู่บ้านจำปาดงนั้นเขาจะไม่ให้ทำงานที่เป็นการแบบทำนู่นทำนี่นะครับ นะทำได้เฉพาะงานเล็กๆน้อยๆนะทุกคนครับ
อ้าวพี่เสือสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
อ้าวมามาเมื่อวันไหน
เมื่อคืนครับผม
โอ้สบายดีค่ะ ก็มาอยู่ ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดู
มันก็สวยเนาะ
บรรยากาศหมอกแต่เช้านี่แหละ
มันยังสวยเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ายังสวยเหมือนเดิมนะ
คือเป็นเสน่ห์ของหมู่บ้านกกอกจริงๆนะครับทุกคนนะครับ
ยังไม่ได้เลย แล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ
นะเสน่ห์ของหมู่บ้านกกอกนะฮะทุกคนนะฮะก็คือเนี่ยความสวยงามที่ไม่เหมือนที่ไหนจริงๆเนาะนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์นะฮะ
มาตั้งแต่คืนเนาะ ใช่ นี่นะ แม่พีก็จะมาส่องทุกวัน
<laughs> แม่พีก็บอกว่ามาทำคลิปให้เอฟซี
นี่มองไม่เห็นภูเขาเลยนะ
ดูทุกวันทุกเช้านะครับ
ก็พาเอฟซี
เช้านี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะเห็นแต่หมอกนะฮะ
มาดูบรรยากาศ
ภูเขาสามลูกโดนบังมิดเลย เอฟ ซี ดูนะครับความสวยงามเนาะนะครับ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ
เอ้าจบแล้ว
มาดูว่าใครนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านลุง แม่พีมาใส่บาตรหน้ากระท่อมยายอุ่นก็เลยมองว่าเอ้า
<laughs> บอ อ๋อ
ไม่รู้ใครแบบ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 นะ เออน่าจะเป็นพี่เสือมาหรือเปล่าว่ายายหมอนมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพี่เสือกับยายหมอนมาน่ะจะอยู่แถวอ่าป้ายกกอกนะแถวนั้นแหละบริเวณปุ้นเปี้ยงอยู่แถวนั้นแหละ
<laughs> อืม <laughs>
ก็เลยมาดู จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่กับเสือตรงนั้นแหละ
โอ้ยายยายรอให้ไปเด็ดดอกไม้ให้ยายจะนั่นวันพระ
เอาวันนี้วันพระเนาะ
จ้า
อ่าอ่า
ดีก็เลยมาใส่บาตรกัน
แม่พี่
เป็นวันพระใหญ่ไหม
อ้าว
วันพระใหญ่เลย
วันนี้นะ
จ้า
อืม
อืม วันพระใหญ่ยายอุ่นอ่าทำขันมักเบงแล้วแกบอกว่าเก็บดอกไม้ให้หน่อยก็เลยอ่ะเดี๋ยวหนูไปตอกกิ๊บซะก่อนว่ะ
ทำทำไปไหนครับ
ลุงวัด อืม ถ้าวันพระเนี่ยเขาก็จะทำลงไป
อืม
อ่าบูชาล่ะบูชา
ครับ
พระที่วัดน่ะ
ไม่มีเสียงน้ำไหลเลยฝนไม่ตกใช่ไหม
อ๋อฝนไม่ตกค่ะมันไม่ตกหลายวันแล้ว
ถ้าฝนตกจะมี
อืม แต่
เหมือนที่นู่นเลยเนาะทั้งนั้นน่ะไม่ตกหลายวัน
หมอกลงเนี่ยเหมือนหน้าหนาวแล้วเนาะพี่เสือ
เหมือนหน้าหนาวเลยหนาวมาก
อืมเข้าหน้าหนาวแล้วนั่นเนี่ยถ้าหมดฝนแล้วไม่ได้กินข้าว
<laughs>
<laughs> เออเหมือนหน้าหนาวเลยแต่อีกหน่อยมันก็มานะก็ทิ้งช่วงหน่อยให้มีเวลา
อืม
ดีใจเจอแม่พี
กรีดยางกันหน่อย นะคะพี่เสือเดี๋ยว สายๆเจอกันก็มาอยู่ที่นี่แหละแล้วรอเล็กๆค่ะ
โอเค
ก็
เพราะว่าวันนี้
ไม่ได้มาหาพี่นาทีทุกวันหรือเปล่า
ก็ไม่ได้มาแม่ทีก็ได้เอาหลานเหมือนกันติดธุระ
อืม
อืมได้เอาหลานส่งสามวันแล้ว
อืม เหรอ
จ้า
ดำนาเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จตั้งแต่นู้นแหละพี่เสือ
แต่น้ำก็ไม่ค่อยมี
ไม่มีแล้วตอนนี้มันแห้งหมดแล้ว
อ้าว
อืม
อืม
ทุกคนฮะตอนนี้เหมือนกันเลยเนาะนะครับที่นู่นก็เหมือนกัน
เพราะว่ามันแดด จ้ะ แห้งเลย
ฝนไม่ตกมาสามสี่วันนะอากาศร้อนนะครับ
จ้ะ กลางวันนี่ก็นี่
อืม
เปรี้ยงๆเลยนะนี่
กลางวันเปรี้ยงถ้ามีหมอกอย่างนี้ยิ่งเปรี้ยงใหญ่ใช่ไหม
เขาเรียก หมอกแดดเขาเรียกหมอกแดด
อืม